เดี๋ยวเดี๋ยว พูนเอสกลิง โอ้ย baby ฮะ แฮดูนะตรงนี้ ตรงนี้นะจ๊ะ ฮะ Du hittar mycket också. Här. Överallt här, baby. ตรงนี้ด้วยจ้ะ Är det mycket där?
Jag tog de som var där.
Kom här. Där borta mycket också, baby. Här mycket. Överallt här, baby. Där borta jättefin. Gå fram med.
Där.
Där. ตรงนั้นอีก บ้านอาหา där. โอเค Överallt här, baby.
Och nu ska jag sända live.
Nej, no, no. Där borta också, check. โอ้ยเยอะไม่แก โอ้แม่แป้งสัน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 หลาย เดี๋ยว มีสมองเลยไป บ้านอาจารย์ โอ้ยจังได โอ้ยสัน โอ้ยสันดึงเห็ดพอได้ บ่มีแรงดึงเห็ดโอ้ยสิช็อก แม่จะช็อก Herregud. Och all baby. Där var det också. Det.
Kryllar av svamp här, verkligen.
Trillar svamp. ครุที่สองจ้ะ
Också.
Herregud.
Det är svamp
แม่แป้งดีใจแห้งมีสมองเลยไปแบบยิงยาวเลยจ้ะไปนู่นเลยค่ะ นี่เลย จากนู้นเลยค่ะ จากถังสีแดงของป้าป้าเห็นไหมตรงนั้น เห็นไหมถังสีแดงๆหน่อยๆนะ แม่แป้งยังไม่เก็บตรงนั้นอ่ะหลายโกลงไปนู่นลงมานี่แดบตา โอ้ยแม่แป้งสิเป็นลม โอ้ย Herregud. โอ้ย
Ja, jag börjar plocka också. Vad la där borta min?
โอ้ย ดีนะแม่แป้งเอา power bank มา แบตเตอรี่เหลือแค่สิบสี่อัน นี่ โอ้ย หลายแท้ สิเป็นลม หลายโพดอ่ะ โอ้ยเยอะ เยอะมาก ลงด้วย ปาด ลงด้วย แป้งดึงอองสีเลย นี่ให้มีเวลาเวลา มาเล่นมาหัวแล้ว โอ้ย พีกมากพีกจน สั้นไหม โอ้ย โอ้ยเบิ่งดู เห็ดไปทั่วเลยเหรอเดี๋ยวตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อนแม่แป้งตั้งสติก่อน แม่แป้งสั่นแม่แป้งทำไปทั่วแล้วตอนนี้หักหมดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นโอ้ยโอ้ยหลายเฮ้ย ห้องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวนะพูดอุ้ยเอสกลิงอึบจะได้ พูดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แป้งพาไปเบิ่ง เก็บมองนี้ก่อน แจ็ค แจ็คไปเนี่ย ขอบคุณตาคุณตายาย ปู่ย่าตายายจ้าเจ้าที่เจ้าทาง โอ้ย มาซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนี่แหละจ้ะ อืม จังได้ตากัน บ่มีหมองไปหาก็น้ำเขาอีหลีอีเลาะ บ่ท่านเขาอีหลีอีเลาะ หมองเจ้าของค่อยหาแม่ ได้มาหาหมองใหม่ แบบขับมาเอาแบบ หา เป้าหมายหนาเลยบ่รู้แบบบ่มีจุดหมายเลยจ้ะ คิดในใจขอเจ้าที่เจ้าทาง เปิดทางให้หาให้พ่อให้นำมาหา ให้ลูกได้หลานได้มีเงินกิน นะ เขาก็สุกมาหาให้อีหลีจ้ะ ตา อยู่ใสไม่ว่าจะอยู่เมืองนอกเมืองไทยนะคะถ้าเรามีความเชื่อนะ คิดดีทำดีจังสี่ละจ้ะ อ๋อนี่นะเตรียมแล้วจะได้สามคู่อีหลี คู่ละหาลิตรนะคะ คู่หนึ่งกับ คู่หนึ่งก็ ที่แม่แป้งได้ไป คู่เครื่องเมื่อวานนี้ได้สามกิโลพุ่นนะ อันนี้ได้สามคู่นี่ที่ได้เท่าใดนี่ อืม ปู่ย่าตายายจ้า ลูกหลานขอบพระคุณหลายๆจ้า อืม หลาย พ่อข่อยไปว่าเป็นเลยจ้า <laughs> สามีแม่แป้งไปไม่เป็นเลยดูดูดู โอ้ยปวดพอ เอาเอามาต่อต่อ โอ้ยดอกงามหลาย แม่แป้งบ่บอกผู้ใดเลยเด้อตอนนี้ เพราะแม่แป้งบ่ทันเขา อีหลี อืม พีกแบบ โอ้โหมันมาก โอ้โห ตื่นเต้นแบบ สั้นน่ะแม่แป้งดึงเห็ดบ่ได้เลยไหมสั้นแห้ง อุ้ย คุเต็มแล้ว ป้าไปเอาคุก่อน พีกมากแม่แป้ง ยอด ยอด เต็มแล้วจ้ะ เต็ม เขย่าเลย หล่นนะ นี่คุใส่ได้พอไปเอาคุก่อน ยังอีกหลายว่าท่านได้เก็บอีกหลายกอลงไปอีกพุ่น พุ่น เดี๋ยว ป้าแม่ไม่มีหิ้งใส่แล้วนะ ไม่มีคุใส่แล้ว คือมางามกระดอกงามกระเดียดให้ฮือ งามโพด งามโพ ขาก็ได้พูนขา พี่น้องจ๋า โอ้ย นี่คุที่สามไก่เต็มแล้วจ้ะ งามหลาย สีเหลืององตอง หลายอยู่พี่น้อง หลาย นั่งแล้วจ้ะ หมดแห้ง พีค พี่บ้าพี่น้องสุดยอด เสียบเอาหัวเมียแล้วลูก ป้าดเอาขุทางไงมาเลยว่ะ
Jag tror det blir det närmare så vi bara går upp där här.
โอเค Det närmar ändå. Det är bara här. Vi har plockat länge redan.
Ja, det känns som att
<laughs> Det bara rund här. เม็ดกระดุมหน่อยๆแต่ว่างามหลายแต่ขาเบิ่ง อืม เบิ่งดูดิ เป็นก้อนหน่อยๆพัด อืมสะอาดพร้อม เก็บสะอาดมื้อนี้คงสิสะอาดอยู่จ้ะเพราะว่าฝนบ่ตกมันบ่เปียก Jag tror det kommer lättare att rensa.